สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ Panisa MJ smile ก็จะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำต้นนางกวักให้กลายเป็นนางกวักด่าง จะมีวิธีทำอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นนางกวักที่มีใบสีเขียวๆกลายเป็นนางกวักด่างได้เร็วขึ้น ด้วยการนำต้นไม้ด่างตามธรรมชาติ 3 ชนิดนำมาปลูกไว้ใกล้ๆกัน เพื่อเป็นการชักนำให้ติดด่างแบบ 3 in 1 โดยต้นไม้ 3 ชนิดที่ว่านี้ก็คือต้นถุงเงินถุงทอง ต้นพลูด่าง แล้วก็ต้นใบหูเสือด่างค่ะ สำหรับต้นถุงเงินถุงทองโดยธรรมชาติแล้วเขาจะมีด่างที่สวยงามค่ะ จะมีสีด่างลายสีขาวปนสีเขียวนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะของลายด่างที่เป็นตาใหญ่ เราจะนำต้นนี้มาช่วยทำให้ต้นนางกวักของเราติดด่าง ส่วนต้นพลูด่างก็จะมีอยู่หลายชนิดนะคะ ซึ่งพลูด่างที่เลือกใช้ก็จะเป็นพลูด่างที่มีลักษณะใบเป็นสีเหลืองปนสีเขียว และบางครั้งก็มีสีขาวแซมค่ะ เหมือนที่เห็นในคลิปนี้นะคะ จะช่วยทำให้การติดด่างทำได้ดีขึ้น โดยต้นพลูด่างชนิดนี้ค่ะ Panisa MJ smile ได้เคยทดลองนำไปใช้กับต้นไม้หลายชนิด แล้วก็พบว่าสามารถช่วยทำให้ติดด่างได้ผลดีทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งค่ะ ที่เรานำมาช่วยชักนำทำให้เกิดการติดด่าง นั่นก็คือต้นใบหูเสือ ต้นใบหูเสือจะมีที่เป็นแบบสีเขียวด้วยนะคะ แต่ที่เราเลือกใช้นำมาให้ติดด่าง จะเป็นต้นใบหูเสือลายด่างค่ะ ซึ่งต้นนี้ก็จะมีสีขาวปนสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีลายด่างสวยมาก เมื่อเราได้ต้นไม้ 3 ชนิดที่เป็นต้นไม้ด่างตามธรรมชาติ คือต้นถุงเงินถุงทอง ต้นพลูด่าง และต้นใบหูเสือด่างมาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำต้นไม้ทั้ง 3 ต้นนี้ค่ะ มาจัดวางเรียงไว้ให้อยู่ใกล้ๆกันกับต้นนางกวักของเรานะคะ ซึ่ง การที่เราจะทำให้ต้นนางกวักของเราติดด่างขึ้นมาได้นั้น จะต้องให้ใบของต้นนางกวักค่ะ แตะสัมผัสอยู่กับต้นไม้ทั้ง 3 ต้นที่เป็นต้นไม้ด่างธรรมชาติ คือต้นถุงเงินถุงทอง ต้นพลูด่าง แล้วก็ต้นใบหูเสือด่างให้มากที่สุด ซึ่งเราก็จะวางเอาไว้ในที่ร่มมีแดดรำไร รดน้ำให้เขาทั้งเช้าและเย็น ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านไปค่ะ ก็จะพบว่าจะเริ่มมีลายด่างปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะคะ การทำด่างให้ต้นนางกวักด้วยวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยใช้กระบวนการตามธรรมชาติค่ะ ที่ทำให้เกิดการกลายนะคะ ใบจะกลายพันธุ์ แล้วก็ทำให้เกิดการติดด่าง โดยใช้หลักการของการชักนำจากต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ด่างตามธรรมชาติ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทดลองทำดูนะคะ ได้ผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมนำข้อมูลมาแบ่งปันกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ